พาขวัญ แม่ขา พาขวัญวันนี้ วันนี้วันอะเอาลูกเลยเพิ่งใส่ชุดนักเรียนแหละไปเปลี่ยนชุดนักเรียนก่อนเลยลูกไป แม่ค่ะ โอเค พี่พี่ใบเฟิร์นหนูขอไปเปลี่ยนได้เลยพาพี่พาขวัญ เปลี่ยนชุดแล้วกัน อุ้ยมีชุดสวยๆด้วยล่ะพาขวัญชอบแน่นอน แม่ซื้อให้หรือเปล่าเนี่ย ชุดเอี่ยมปะเนี่ย ไม่หนูอยากได้ ชุดเอี่ยม พาขวัญอยู่ปอปอสี่แค่นี้ยังได้ นี่ไง ชุดเอี้ยมแม่ค่ะ ดูสิคะชุดเอี้ยมที่แม่ซื้อมาให้ค่ะ สวยจังเลย นั้นแม่ซื้อให้หนูหน่อยนะ เต็มเสื้อผ้าเลยลูก ถ้างั้นหนูขอเปลี่ยนชุดด้วยนะคะ โอเคจ้าพา พา พาโอเคจ้าพลอยใส พี่พลอยใสแต่งเร็วๆหน่อยนะคะ พี่พลอยใส อ้าวใช่ พี่พลอยใส อืม มีคนถามว่าพี่ชื่อพลอย หรือน้ำใส พลอยใสกับพาว อืม ของพี่พลอยใสยังสวยแต่ของน้องสีชมพูด้วย <laughs> สติ๊กหรือเปล่าเนี่ย เออไม่อยาก เดี๋ยวถ้างั้นนะคะพลอยใสขออยู่ตรงนี้ แม่ค่ะทำไมให้พลอยใส นั่นไง เดี๋ยวแม่จะดูพวกลูกๆกินขนมนะกินข้าวกันเนี่ย ค่ะคุณแม่ แม่ยังน่ารักกว่าน้องอีกนะ คุณแม่น่ารักสุดๆไปเลย ปกติแม่ไหนดูซิแม่ทำอะไรให้กิน คุณแม่ทำอะไรให้กินเหรอคะไก่อุ้ยหนูชอบ กลิ่นหอมมาถึงจมูกตีจมูกลูกเลยเหรอ ใช่ค่ะหนูเจอที่จมูกหนูเลยฮะ กุ้งล็อบสเตอร์แม่ทำกุ้งล็อบสเตอร์ฝีมือแม่เลยนะ อืม ปกติ งั้นหนูจะกินอันนี้นะคะแม่ อืม อร่อยสุดๆเลยค่ะคุณแม่ จริงเหรอลูกจริงค่ะไก่ทอด ปกติแม่จะทำพวกข้าวต้มกับน้ำพริกผักให้หนูกินนี่ ปกติแม่ทั้งเหนียวทั้งเค็ม ใช่ไหมล่ะน้ำใสใช่ค่ะ ใช่ใช่ไหมล่ะพระพาขวัญใช่ค่ะพี่พี่พลอยใส ไป ยิงน้องแม่ไปแม่นะหนูออกไปเล่นข้างนอกนะคะ เล่นกับปุ๊กปิ๊กเล่นกับ เล่นกับ เล่นกับบรูโน่ดีกว่าบรูโน่เรามาเล่นด้วยกัน แม่หนูจะเอาน้อง แม่ไอ้ นั้นพี่พาขวัญก็เปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องนะไม่พี่น้องก็เปลี่ยนเองสิ อืม อุ๊ยน้องฉี่ปะเนี่ย อ่า ไหน ไหน เธอก็ถอดชุดให้น้องสิน้องมีชุดหลายตัวอยู่นะ น้องหลับอยู่อย่าไปกลางน้องสิอย่าพาขวัญ เรียกน้องพาขวัญดีๆไม่เป็นเลย น้องไหนไหนไหนพาขวัญอ่ะ พิษพิน โพนี่ เดี๋ยวพี่จะถอดชุดให้โพนี่ก่อนนะ โพนี่ ไหนดูโพนี่เป็นยังไงโพนี่ น้องโพนี่เหรอ แม่ดูดิโพนี่ยังถอดชุดให้หนูเลย ดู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 โพนี่ เปลี่ยนชุดให้น้องให้มันดีๆหน่อยสิโอ้ โพนี่ ชุดแดง แดงดำ โพนี่ยังหลับสบาย เย้ พาน้องไปวิ่งเล่นหน่อยได้ไหม โพนี่ไปไปวิ่งเล่น เย่เย่เย่อยากวิ่งเล่นจริงๆเลย เอาโพนี่ตื่นแล้วเหรอแต่ก่อนยังไม่ตื่นเลยนะ ไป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 เย่เย่โพนี่อยากกิน น้องอยากเล่นด้วยเลยใช่ไหม <laughs> ก็ขอบคุณนะที่พี่ว่าไม่ได้ โอ้โหนี่กินเยอะแน่นอน พี่ก็ว่าโพนี่โพนี่กินเยอะ เมื่อไหร่โพนี่จะโตสักที นี่ทุกคนเมื่อไหร่น้องจะโตเนี่ย น้องอะไรอ่ะโพน้องโพ baby โพนี่อ่ะ baby ยังไม่ตื่นเลย โพนี่ยังไม่โตอ่ะ เออจริงอยากให้น้องโตแล้วอ่ะ อันนี้มานี่ปะ ปะพาขวดใส่ใส่ปะ งั้นให้โพนี่อุ้มหนูมา น้องอย่างน่ารักเลยไปเล่นนอกบ้านดีกว่า พี่พาขวัญจะเล่นนะให้น้องเล่นด้วยดิ เจ้าหญิงน่ารักจริงๆเลย มาเร็วแนวโพนี่ เมื่อไหร่ก็ รออีกสิบแปดปีก็จะโตแล้วนะน้องใช่ใช่โตสิบแปดปีก็โต วิ่งเล่นดีกว่าวู้ หนุกจริงๆเลยพี่พี่หนูหนู หนุกเหรอใช่ค่ะ โพนี่ ลูกๆเล่นกันเบาๆนะลูกค่ะแม่ ค่ะคุณแม่นี่ อย่าเสียงดังเดี๋ยวฉันมาแป๊บนึงนะ อยู่กับพี่เขาไปก่อนล่ะ เอ้ย อ่านี่ขอไปเข้า ในป่าใช่ไหม ห้องน้ำในป่าจริงๆเลย เฮ้ย หนีเลย เอ้ยเอ้ยสอง
สองนะครับผม
สามสองหนึ่ง
อีกแปดร้อยเจ็ดสิบครับผม
สี่ เสร็จแล้วปะ นี่มานี่หน่อยแกเฮ้ยพี่มาเน่ โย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  สนุกอะดิยิงเล่นยิงปืนหน่อย ดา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  ลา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  น้องยังสนุกกว่าพี่อีก สนุกมากเลยพี่พี่ มันสนุกเกินมากเลยนะ เออหนูเหนื่อย อ๋อ คุณแม่ยังซ้อมติ๊กต็อก